เฮ้ย
น้ำเต็มเลยโอ้โห
เอ้าไปแล้ว
โอ้โหไม่เคยมาน้ำเต็มอ่างนี้สักครั้ง มาแต่ก้นอ่างโหย เออโอ้ตัวใหญ่
ไม่โยนให้มันเหรอ
เออให้อาหารปลาเขาให้อาหารปลาเขาลูกฉีกฉีกให้มันแบ่งแบ่งกันลูก
หน่อยฉีกทีละหน่อยฉีกทีละหน่อย
น้องโบนัสให้อาหารปลานะ แบ่งแบ่งหลายๆตัวโยนไปไกลๆลูกโยนไปไกลๆให้มันไปไกลๆนู่นเออเออนั่นแหละ
ไปให้ถึงนู่นเลย
เออจะได้ไม่แย่งกันลูกเออ
เอ้า
บ่อปลาใหญ่มาก
มาแล้ว ก็เอามาเทไปกระสอบ
อืมเขาให้ตลอดเขามันยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องอิ่ม
หนูอย่าขึ้นนะอย่าขึ้นนะลูกตกนะตกมันกินคนเลยนะเห็นไหมนะตัวใหญ่เท่าหนูเลยนะ
อ่านะตกนะตกนะตกนะ
เราแย่งกันแล้วอ่ะเมื่อกี้หนูเห็นสองตัวแย่งกันอ่ะ
อืม เออให้ทั่วๆลูกกระจายกระจายตัวอื่นจะได้กินเออ
ฉีกทีละแผ่น
อืม
หนูก็ดูปลาเมื่อกี้ลูกฉีกอย่างเดียวดูปลาด้วยตัวใหญ่เห็นไหม
ฉี่อย่างเดียวไม่ดูป่ะ โอ้โห อืออือ เลย โอ้สามแผ่น อือ อือโห อือโห
หนึ่งแผ่นมันก็กินไปตัวเดียวหนึ่งแผ่นเลยเด้อ น้องโบนัสอย่าโดดเดี๋ยวตกลงไปมันคาบหนูเลยนะ
มันไม่ถูก
นี่นี่กระจายให้มันเหมือนพ่อนะลูก
เราแย่งกันแล้วอ่ะ
กระจายให้มัน เนี่ยกระจายอย่างเงี้ยไปเลยเออ
อ้าว อ้าว อ๋อนี่ไง แบ่งกัน โอ้ยไม่กินเลย ว่าแต่ว่าหา
โอ้ตัวใหญ่เอาโยนให้ปากตัวใหญ่ เอาโยนตรงปากตัวใหญ่เนี่ยโยนเลยโยนเออ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าสองอัน
เออโยนไว้เออเดี๋ยวมันหิวเนาะ มันไม่อิ่มหรอก เดี๋ยวคนอื่นก็มาให้เพิ่มลูกเออน่ะ
ตัวน้อย
ได้หมดแล้วอ่ะ
แบ่งแบ่งหลายๆตัว โยนให้ตัวอื่นบ้างโอ้ระวัง
เดี๋ยวตกตัวน้อยก็มีนะตัวใหญ่ก็มี
เออโอเค อย่าให้ถุงปลิวลงไปนะเดี๋ยวปลากิน
แม่ แม่เอาทีละแผ่นดีแผ่นที่เหลือหนูขอนะ กินได้ไหม กินได้ไหม
กินได้มันไม่อร่อย
แม่หนูอยากให้ตรงนั้นน่ะ
ไปตีไปตีไปสิ
ฮะ
ไปสิให้ตรงนั้นก็ไป
ปลาหรอกตรงเนี้ยลูก
เดี๋ยวมันก็มากินด้วยกันนั่นแหละเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาไม่ไม่มันจะลื่นลูก
มันเริ่มตก
จะลื่น
มันจะตก
มันลื่นค่ะเอามาเร็วให้มาถุงมาเอาถุงมาอ่าโอเคเดี๋ยวถุงจะปลิว อ่านี่นี่ค่อยๆบีโยนให้มัน บีโยนให้มันเร็ว
ทางนี้ก็มีทางนี้ไม่ได้กิน
อ่าโยนโยนโยนอ่ะแบ่งให้มันกินเอาให้ครบนะเอาให้ครบนะ โยนโยนโยนเลย ตัวเล็กหรือเปล่าโยนไกลๆหน่อยดิ
ไอตัวเล็ก
เออมันกินไม่ได้เออเออแบ่งบีบีบี
จับจับ
บีบีเขาบีเขาฉีกเขาฉีกเขา
เออเอาทีละอัน
ฉีกเขาฉีกเขา โยนให้ให้มันถึงมันลูก มันยังไม่ได้กินกับเขา
เอาไอตัวใหญ่แย่ง
เออเอากระจายรีบให้เร็วๆดิ
ไอตัวใหญ่มัน
ฉีกฉีกเขาฉีกเขาเออ
มันมาเอาอ่ะ
เออตัวใหญ่มันมาแย่งดิลูก ฉีกเขา ฉีกเขาดึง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 จับกำกำกำดึงเลย เดี๋ยวมัวช้าตัวใหญ่กินหมด
โอเค
เออเออเนี่ยอ่ะโยนโยนโยนไกลๆขว้างเออนะให้ตัวเล็กถึงนะ เออโอเค
โอ้โหไอตัวใหญ่ ก็ให้น้องกินบ้าง
ไหนน้อง Bonus ให้อาหารปลาที่ไหนคะดูดิหันมาบอกก่อน น้อง Bonus ให้อาหารปลาที่ไหนคะ วัดหลวงพ่อจ้อย
ไอผมเข้าใจอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไร
เอ้า มันมีอะไรติดด้วย
ก็ปลาสวายเนี่ย
ฮะ
ไปไปเดี๋ยวไปแล้วไป
ปลาสวายเหรอมันกินแบบนี้
เออ ไปไป
เพราะหนูอยากไปให้ตรงนู้นน่ะ
โอเคโอเคบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน